แน่ใจว่าจะร้องออกนะ
รักมากวันนี้ก็มีแฟนแล้วสักลงนิ้วแล้วด้วย
อ้าวฟัง Lookmoo ครับ
หมูครับจะพูดแล้วนะครับ
ไม่เกี่ยว
ถ้าไม่พูดความจริงบ้านไฟไหม้
ผมพูดความจริงครับผม
อ๋อผมคนแรกนะเนี่ย
ต้องบอกก่อนเลยว่าความรักครั้งแรกคือกับป้ากับแม่ครับผมเพราะว่า
ครับผม
ตั้งแต่จำความได้คือป้าแปรงฟันให้ครับผม
อืม
อันนี้ก็ขอบคุณรักป้ามากๆแล้วก็ขอบคุณคุณแม่ด้วย เพราะแม่จะคอยอยู่เคียงข้างหนูตลอด
ค่ะ
หมูจำได้ว่าครั้งที่ประทับใจมากคือแข่งกีฬาสี
อืม
แข่งวิ่ง 1,500 เมตร
อืม
แล้วหมูเหนื่อยมากแล้ว แข่งกันอยู่ที่2ที่3วิ่งเท่ากันแล้วหมูกำลังจะท้อละแม่ฝากถุงยามอ่ะแม่ฝากออกมายิงกลางเลนบูเข้ามาเข้ามาแล้วโดนรปภลากออกไปอ่ะ
อืม
โอ้โหแม่กำลังแบบ เฮ้ย สุดท้ายเข้าที่2ชนะที่3จริงๆแบบแม่ที่
อืม มีแรงเลย
ต้องขอบคุณมากใช่ฮะแล้วแม่ก็จะมาโชว์มาดูหมูทุกวีก็ขอบคุณมากแล้วก็มาถึงป้า
ค่ะ
ทำให้หมูอร่อยกับอาหารมื้อแรกในชีวิตที่จำได้คือ แคบหมูที่ป้าเขาเคี้ยวจนละเอียดแล้วแล้วก็เอามาแปะกับข้าวเหนียว
เนาะ
อร่อยมากจริงๆฮะ
อืม
อันนี้ต้องขอบคุณป้ามากรักป้ามากจริงๆแล้วก็น้องชาย
อืม
พี่สาวฮะ แล้วก็มาถึงเพื่อน
น้องชาย Lookmoo ชื่ออะไร
ๆลูกแก้วครับ
อ๋อ Lookmoo แล้วก็ลูกแก้ว
ฮะแล้วก็พี่สาวชื่อวีฮะอันนี้ก็อยู่ด้วยกันมาแต่เล็กก็รักครับผมแล้วก็มาถึงเพื่อนสนิท
ทำไมอันเดรสจะไปขอเขาแต่งงานหรือไง
อ๋อเปล่าผม เปล่าว่า
แม่
ปุ๊อะไรวะปุ๊อี ปุ๊อี
เอาแล้ว
พอแล้ว
มาถึงเพื่อนต้องบอกว่ารักเพื่อนครับในวงวีวิวรักทุกคนครับพี่ติ๊กพี่นิวบู้พี่เต้ยนี่ต้องขอบคุณมากที่คอยสอนหมูเต้น
อืม อ๋อใน
สอนทุกอย่างที่หมูทำไม่ได้ ขอบคุณเพื่อนรัก ของครับผมที่กำลังจะร่วมทำธุรกิจกัน
อืม
แล้วก็ขอบคุณคนรักครับผม นี้ก็ ไม่มีสเปคอะไรแล้วเพราะว่าเจอแล้ว
ร้องไห้เลยนะวันนี้
ครับผมก็ขอฝากบอกรักทุกๆคนที่หมูกล่าวถึงแล้วกันฮะว่า รักทุกคนครับผม
อืม
รักทุกคน
ครับ
โอ้โหผมเล่ากันโอ้โห
ใครบอกให้เล่าถึงขนาดนั้นก็ ขอขอบคุณครับขอบคุณปุ๋ยขอบคุณทุกคน
มีเหตุการณ์แบบเคยไปประทับใจใครเหมือนอันเดรสบ้างไหมอาจจะไม่ได้เป็นแฟนหรอกแต่ว่าเราไปประทับใจเขาอะไรอย่างเงี้ย
ประทับใจนี่ไม่มีฮะก็ถ้าเกิดหมูจะเป็นคน play safe ฮะต้องเจอกว่า
อืม
เยอะเจอบ่อยๆก่อนถึงจะเข้าไปคุย
อืม ค่ะ
หมู play safe หมูจะเจอก่อนมา 4-5 ครั้ง ถึงจะคุยครับ
จะไม่เปิดใจ
เขาบอกว่าต่างหูเขาเนี่ยได้ผลมากเวลาไปเที่ยว
ฮะ
ทำไมอ่ะ
ต่างหูอะไร
แต่ว่าเฮ้ยเขาแปลว่า
ย
เซ็กซ์นี่คือแปลว่า
ไม่ใช่ฮะ
แฟชั่นใช่ไหม เซ็กซ์คือเพศนะ
ใช่ครับผม
เป็นแฟชั่น
ไม่เรียกว่าชายหรือหญิงเซ็กซ์
ใช
มันจะเป็น choice ให้เลือก
่
ภาษาโน้ยแปลว่า female
ครับ
นะ
ภาษาโน้ยแปลว่าหก
ใช่ก็ฝากบอกรักทุกคนผ่านรายการเลยนะว่ารักทุกคนครับที่กล่าวถึงและที่ไม่ได้กล่าวถึงด้วย ครับผม
ครับผม
แล้วผมจะบอกว่า